วันนี้มาฝึก intro เพลงจากวงเรนิสลาอีกเช่นเคยครับ มาลุยกับ intro เพลงฉันคือนักสะสมความเศร้ากันนะครับในช่วงแรกนี้นะฮะ เราจะนับอย่างนี้นะครับ3 4 1แน่นอนว่าเทคนิคก็ยังวนอยู่กับ hammer on การดันสายนะครับแล้วก็การสไลด์นะฮะขึ้นต้นมานะครับเป็น hammer on นะครับ เสร็จแล้วก็ดันสาย ดันแล้วก็ลงมาเลยนะครับดันขึ้นดันลงกลับมาที่เดิมนะฮะ จากนั้นก็จะเข้าสู่คล้ายๆทำนองหลักนะฮะสไลด์จากช่องที่7ไป9นะฮะ มีสไลด์2จุดนะฮะ จากนั้นเราจะใช้เทคนิคเดิมนะครับก็คือการทำเสียง Ghost Note นะฮะ เหมือนเพลงที่แล้วเลยใช้นิ้ว1นะฮะแตะไว้แตะข้างบนไว้โดยที่นิ้ว2นะครับเป็นตัวกดโน้ตที่เราจะเล่นนะฮะ ลองรวมกันอีกทีนะครับ จากนั้นก็ Ghost Note อันนี้จะต่อทันทีนะครับจะเป็นเรียกว่าเป็นเทคนิครวมเลยนะครับก็จะมี hammer on แล้วก็ต่อด้วยการดันสายนะฮะ เวลาดันสายนะครับสังเกตที่ครูจะใช้3นิ้วกดไปด้วยกันใช่ไหมครับเราจะใช้3นิ้วเนี่ยออกแรงช่วยไปด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วมันจะวนกลับมาเล่นเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่ารอบ2จะแตกต่างกันนะฮะ อันนี้จะดันขึ้นไปแล้วเราก็จะเอาปิกมือขวานะครับแตะสายหยุดไว้ก่อนนะฮะ จะสังเกตว่ามันจะตืดแล้วก็หยุดนะครับ ตืดหยุดให้ท่องไว้ตืดหยุดนะฮะ หยุดแล้วก็ดีดแล้วก็ปล่อยลงมา พอหยุดนะฮะเราดันสายขึ้นไปแล้วเราหยุดใช่ไหมเราจะยังไม่ปล่อยลงมาให้ดีดก่อนแล้วก็ปล่อยลงมานะมันจะได้เสียงแบบนี้เลย แล้วก็ต่อจากนั้นอีกรอบก็จะเป็น เหมือนเป็นการดันสายช้าๆนะ โน้ตจบพี่ภูจะเป็นดันสายลงนะฮะปกติเราจะเห็นเป็นดันขึ้นใช่ไหมครับเราก็สามารถดันลงได้เหมือนกัน หลักการเดียวกันเลยนะฮะอันนี้คือเป็นช่วงครึ่งหลังของ intro นะฮะ แล้วก็เข้าท่อนร้องนะครับลองเอาทั้งหมดมารวมกันนะครับ3 4 1ไป ฮึบ 3ไป ฮึบ เป็นยังไงบ้างครับกับ EP นี้นะครับไปลองฝึกกันดูนะครับผมไม่ยากเกินไปแน่นอนครับยังไงค่อยๆฝึกนะครับใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถทักมาสอบถามมาได้เช่นเคยครับผมวันนี้พี่ภูและก็ทีมงานนะครับต้องขอลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับขอให้มีความสุขในการซ้อมกีตาร์นะครับสวัสดีครับ